สวัสดีครับ วันนี้ก็ มารีวิว ต้นทุเรียนที่เป็นโรคนะครับ ที่ว่าหายแล้วนะครับ นี่เลยครับ สังเกตนะครับ ที่ฝังเข็มนะครับ นี่เลยครับ นี่คือที่ฝังเข็ม แล้วก็ตรงนี้นะครับ แล้วก็จุดนี้อีกนะครับ นี่คือหายแล้วครับ พอหายปุ๊บมันก็จะออกสร้างเนื้อใหม่เองนะครับ นี่เลยครับ ไม่ต้องถากนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกต้นนะครับ นี่เลยครับต้นนี้ นี่ครับ อันนี้ก็ เพิ่งฝังไปนะครับ ก็ได้ประมาณสัก สองอาทิตย์ครับ นี่ผมฝังครับ หนึ่งเข็มสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดนะครับ เชื้อรานะครับ นี่คือเชื้อรา สีขาว ถ้าเห็นน้ำออกคนนี้ไม่ต้องตกใจครับ อันนี้คือเชื้อรา นี่ก็มีอีกต้นนะครับ ฝังไว้อยู่ เดี๋ยวพาไปแล่ครับ นี่เลยครับต้นนี้ก็เหมือนกัน นี่ก็สองสี่ หก เจ็ดเหมือนกันครับ เจ็ดเข็ม ไม่ได้ฝังให้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ครับ สวัสดีครับ